ในทุกวันตอนเช้าที่อากาศสดใส ก่อนที่เราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ไปทำงาน เรียนหนังสือ มันจะมีอยู่กลิ่นกลิ่นหนึ่งที่คอยดึงดูดเรา มันหอมละมุน เย้ายวน ชวนหลงไหล ให้ดื่มด่ำในรสชาติทุกๆวัน กาแฟ ชื่อที่หลายคนรู้จักกันดี คนที่ชอบดื่มกาแฟเข้าใจในรสชาติและกลิ่นหอมของมันดี คลิปนี้เราจะย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิดของกาแฟ ว่าจริงๆแล้ว กาแฟมีโทษ หรือประโยชน์ยังไง เพื่อหาคำตอบและข้อสงสัยว่าเราดื่มกาแฟเพื่ออะไรกัน เราเลยลองหาข้อมูลใน Google ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟ พบว่าย้อนกลับไปสักราวๆทศวรรษที่ 9 มีชายเลี้ยงแพะชาวอาระเบียนคนหนึ่งชื่อคาดี้นำแพะของเขาออกเลี้ยงตามปกติทุกวัน มีแพะจำนวนหนึ่งที่ได้กินผลไม้เม็ดสีแดงชนิดหนึ่งเข้าไปเกิดความคึกคะนองผิดปกติ เขาจึงได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ชาวมุสลิมฟัง และได้นำเมล็ดผลไม้นั้นไปต้มดื่มในน้ำร้อนพบว่าร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ชาวมุสลิมจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังจากปากต่อปากทำให้ต้นกาแฟเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในช่วงแรกมีการใช้กาแฟเป็นเครื่องดื่มในการกระตุ้นกำลังและคลายความเหนื่อยล้า กาแฟถูกใช้เป็นอาหารและยารักษาโรคในสมัยโบราณมาก่อน โดยการนำเมล็ดกาแฟที่แห้งมาบดและนำไปผสมกับน้ำมัน ปั้นเป็นลูกกลมๆนำมารับประทาน และมีการใช้เมล็ดกาแฟนำไปหมักเป็นไวน์อีกด้วย บางที่มีการนำเมล็ดกาแฟมาคั่วและนำมาชงเป็นเครื่องดื่ม ด้วยรสชาติและกลิ่นหอมของกาแฟที่ชวนหลงไหล บวกกับสรรพคุณของกาแฟที่ช่วยลดความเหนื่อยล้า จึงทำให้กาแฟกลายเป็นเครื่องดื่มที่เริ่มแพร่หลายไปทั่วโลก ความนิยมในการดื่มกาแฟในประเทศไทย เกิดจากการที่นักศึกษาไทยไปศึกษายังต่างประเทศ และได้นำเอาวัฒนธรรมการดื่มน้ำดำกลับมาด้วย บวกกับการมีร้านกาแฟที่เพิ่มมากขึ้น ประโยชน์ของการดื่มกาแฟมีมากมาย นอกจากนี้ยังเชื่อว่ากาแฟมีประโยชน์ทางด้านการแพทย์อีกด้วย เราว่ามันเป็นเรื่องของรสชาติ และความหอมของกาแฟ เวลาได้กินกาแฟแล้ว มันเหมือนกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างในร่างกาย ยังบอกไม่ถูก คล้ายๆกับกลิ่นของกาแฟมันสะกดจิต ให้เราต้องมนต์เสน่ห์อะไรสักอย่าง หรือว่าเราเป็นคนเดียวก็ไม่รู้นะ อีกอย่าง เราชอบการไปนั่งชิลๆในร้านกาแฟ ยิ่งท่ามกลางร้านที่อยู่กลางธรรมชาติภูเขา ต้นไม้ บนดอย อากาศเย็นๆ หมอกเล็กๆ ของที่เราชอบ กับกาแฟแก้วโปรด ทั้งวันก็ไม่เบื่อ มันเป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้ เหมือนเราได้ไปพักผ่อนในตัว ให้สิ่งรอบข้างบำบัดจิตใจเรา อาการเหนื่อยล้าจากสิ่งต่างๆ มันเป็นการรีแลกซ์ที่ลงตัวนะ
สวัสดีครับ วันนี้มาดื่มกาแฟที่ร้านช้างชงให้นะครับสำหรับการดื่มกาแฟช่วงบ่ายๆช่วงนี้นะครับจะทำให้คาเฟอีนได้ออกฤทธิ์อย่างเต็มที่นะครับ
ดื่มกาแฟในช่วงบ่าย ช่วยให้คาเฟอีนทำงานได้อย่างเต็มที่เนื่องจากก่อนหน้านี้ในช่วงเที่ยงฮอร์โมนในร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ง่ายๆก็คือมันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายตื่นตัวจากความเครียดนั่นเอง
และการดื่มกาแฟช่วงนี้นะครับจะทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับพร้อมกับการ เริ่มต้นช่วงบ่าย นะครับ
บรรยากาศภายในร้านมีการตกแต่งสไตล์วินเทจ ดูอบอุ่น โรแมนติก ให้กลิ่นอายย้อนยุค ด้านหน้าจะดูเป็นธรรมชาติ ให้บรรยากาศสดชื่น อากาศถ่ายเทดี และเหมาะกับการ ถ่ายรูป นั่งจิบกาแฟ เราว่าการดื่มกาแฟ มันคือส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วล่ะ